สวัสดีครับเพื่อนๆนักลงทุนทุกท่านครับ พบกับช่องจาเทรดเดอร์นะครับสำหรับคลิปนี้ เรามาวางแผนการเทรดหุ้นรายตัวกันนะครับ วันนี้เราจะมาเทรดหุ้น RPC เราดูวันนี้เป็นกราฟของวันที่ 21 มกราคมกันนะครับ 21 มกรานะครับ กราฟวันนี้ นะครับนี่ตามกราฟดูภาพรวมนะครับของหุ้น RPC นะครับ นู่นตั้งแต่ราคาสูงสุด3 บาท 3 บาท 20นะครับลงมาต่ำสุด 0.31 นะครับ31 สตางค์นะครับ ตอนนี้ก็ดีดตัวขึ้นมาได้นะครับ นะ เกือบจะกลางทางแล้วยังไม่ถึงกลางทางนะครับตอนนี้ราคาอยู่ที่ 1.49 นะครับ1บาท49 สตางค์นะครับ เราไปดู บริษัทก่อนนะครับ งบการเงินกำไรขาดทุนนะครับ บริษัท RPCG นะครับ RPCG จำกัดมหาชน อยู่ในกลุ่มทรัพยากรพลังงานสาธารณูปโภคนะครับ ทำอะไรบ้างนะครับ ดูทำอะไรบ้างลักษณะธุรกิจ ประกอบ กิจการถือหุ้นในบริษัทอื่น เป็น holding company นะครับ โดยมีธุรกิจพลังงานเป็นธุรกิจหลัก ประกอบธุรกิจโรงกลั่นน้ำมัน ขนาด 17,000 บาร์เรลต่อวัน บริหารคลังน้ำมัน1แห่ง จัดจำหน่ายน้ำมันดีเซลเบนซินแก๊สโซฮอล ทุกอย่างนะครับและน้ำมันเตาเคมีภัณฑ์ ค้าปลีกน้ำมันสำเร็จรูปนะครับ นี่คือธุรกิจของเขานะครับ มาดู PE กันนะครับ ค่า PE 2.49 PE ก็ไม่สูงนะครับ PBV 0.80 PBV ก็ไม่สูงนะครับใช้ได้ ยังไม่มีปันผลจ่ายแจกนะครับ นะ ไปดูงบการเงินผลประกอบการดูกำไรนะครับตัวสำคัญ มีกำไรไหมนะครับ กำไรนะครับปี 61 ติดลบ 8 ล้าน มาปี 62 นี่กำไรขึ้นมา 380 ล้านนะครับปี 62 ปี 63 นี่กำไรลดลงนะครับเหลือ 44 ล้าน กลับมาปี 64 กำไรกระโดดนะครับ ปี 64 กระโดดขึ้นมาเป็น 733 ล้าน อันนี้ไตรมาส 3 นะครับ 733 ล้าน ยังไม่รวมไตรมาส 4 ถ้าไตรมาส 4 ก็คงจะเพิ่มขึ้นอีกใช่ไหม นะครับ นะ นี่รายได้ดีทีเดียวครับ กำไรดี รายได้ดี นะครับ เพราะฉะนั้นราคาก็ต้องวิ่ง เพื่อ support กำไรนะครับ เอาเรามาดู การเทรดกันนะครับของหุ้น RPC ดูกราฟ day นะครับ ช่วงนี้เป็นการพักตัวลงมาเนาะฟอร์มตัวใหม่ เตรียมจะขึ้น อันนี้ก็ break trend line ขึ้นมาแล้วนะครับนี่ จากเส้น trend line ที่ตีนี่เขา sideway มา ตอนนี้ก็ break trend line ขึ้นมาได้ ก็แสดงว่าจะขึ้นแล้ว แต่ตอนนี้ก็พักตัวลงมา วันนี้ตลาดแดงนะครับ ตลาดเป็นขาลงนะครับ วันนี้ตลาดลง ตลาดร่วง หุ้นก็ร่วงลงมาตามนะครับ เป็นขาพักตัวด้วยนะครับ นะตีแนวรับแนวต้านนะครับ นะ stop loss ให้ไว้ตรงนี้เลยนะครับนี่ ขาตรงที่เขาลงมานี่เลยนะครับ ต้องไม่หลุดนี่ นะครับ ส่วนแนวรับนะครับ ส่วนแนวรับให้ไว้ตรงนี้ครับ แนวรับให้ไว้ตรงนี้ 1.35 นี้ต้องไม่หลุดนะครับ แนวรับนะครับ ถ้าหลุดนี้เกมยืดเยื้อนะครับ ทางใครทางมันนะครับ นะตัวใครตัวมันนะครับ แนวต้านนะครับ ต้านแรกไว้ตรงนี้ครับ ต้านแรกนะครับ 1.78 นะครับ ต้านแรก ต้านต่อไปข้างบนครับ 1.96 นะครับ นะ จังหวะซื้อนะครับ จังหวะซื้อนะครับ ให้ท่านนักลงทุนนะครับ ให้ซื้ออยู่ในช่วงนี้นะครับ ซื้ออยู่ในช่วงนี้นะครับ จังหวะซื้อนะครับ นะให้ท่านซื้อได้ในช่วงนี้ ราคาตั้งแต่ 1.43 มาจนถึง 1.5758 นี่นะครับ ซื้อได้นะครับ ช่วงจังหวะนี้นะครับ ช่วงเข้าซื้อนะครับ แล้วแต่ใครจะซื้อได้จังหวะไหนนะครับ stop loss ต่ำๆนะครับ stop loss แค่นี้เองนะครับ stop loss นี่ stop loss นะครับ Stop loss ต่ำๆนะครับ Stop loss ตรงนี้ Stop loss อยู่ที่ 1.43 นะครับตอนนี้อยู่ 1.50 นะราคานะครับตามของวันนี้ นะ ส่วนกำไรนะครับ กำไรก็นี่เลยกำไรต้านแรก นะครับ ท่านอาจจะขายไปครึ่งหนึ่งนะครับต้านแรกนะครับ นะอีกครึ่งหนึ่งรอไปขายต้านที่2นะครับ นะนี่คือวิธีการนะครับ นะ ถ้าใครรีบนะครับต้านแรกก็ขายหมดก็แล้วแต่นะครับ การเล่นขอให้ได้มีกำไรนะครับนั่นคือเป้าหมายของเรานะครับ กำไรคือเป้าหมาย ห้ามขาดทุน นะครับ นะอันนี้คือวิธีการเทรดนะครับ ถ้าเราจะดูว่ามันกี่เปอร์เซ็นต์นะครับนี่จะทำให้ดู นี่ stop loss ตรงนี้นะครับ กำไรแรกนะครับตรงนี้ นะ stop loss 0.06 สตางค์นะครับ 0.06 สตางค์ stop loss ต่ำมากครับคิดเป็นเปอร์เซ็นต์ 4% นะครับ นะ ต้านแรกครับกำไรนี่ 0.028 สตางค์นะครับ 0.28 สตางค์คิดเป็นเปอร์เซ็นต์ 18.67% นะครับ นะและต้านบนนะครับ ต้านบนนี่ คิดเป็นเปอร์เซ็นต์ 31.33% นะครับนี่คือกำไรเนาะ นะดูง่ายๆนะครับไม่ต้องนั่งคำนวณหรือสายตาเราดูเราก็รู้นะครับ นะกำไรกับขาดทุนนี่ต่างกันขนาดไหน นะครับ นี่คือแผนเทรด RPC นะครับ นะคือหลักการต้านแรกนี่ท่านอาจจะขายครึ่งหนึ่งก่อนเก็บทุนไว้ก่อนนะครับเหลือนั่นให้กำไรวิ่งต่อ เอากำไร ต่อกำไรนะครับ นี่คือหลักการนะครับการเทรดต้องให้มีกำไรห้ามขาดทุนเป็นดีที่สุดนะครับ สำหรับหุ้นตัวนี้ นะครับ ผลประกอบการของบริษัทก็ดีนะครับกำไรก็มานะครับ ราคาก็ต้องวิ่งใช่ไหมครับ นะตามหลักการนะครับ นะ อ้าว ยังไงก็ติดตามเรานะครับจาเทรดเดอร์ครับไม่ว่าตลาดจะแดงจะเขียวเราก็สามารถที่จะหาวิธีทำกำไรได้ทุกสภาวะตลาดติดตามเรานะครับเพื่อจะได้ไม่เสียโอกาสนะครับ นะมีหุ้นตัวดีๆแล้วก็จะมาทำให้ท่านดูนะครับ ว่าเป็นอย่างไรนะครับ เราจะวางแผนอย่างไรเทรดกันอย่างไร ไม่ให้ขาดทุนนะครับ การวางแผน Trade Setup เป็นยังไง Trade Setup ที่เราวางไว้นี่ เราต้องทำตาม Trade Setup นะครับ นะ ต้องให้ชัดเจนแน่นอนนะครับ นะ นะสำหรับ Trade Setup ถ้าเราวางไว้แล้วเราก็ต้องทำตามนะครับ นะไม่ใช่จะอย่างงู้นอย่างนี้นะครับ หลุดแนวรับมาแล้วก็ต้องปล่อยไปไว้อย่างนั้นนะครับไม่ได้นะครับ นะถ้าหลุดแล้วก็ต้องหลุดต้องคัดต้องออกนะครับ เราก็ต้องหาตัวใหม่เล่นนะครับนะ ขาดทุนนิดหน่อยเราก็ไปหาตัวใหม่เพื่อเรียกทุนคืนนะครับนี่คือวิธีการนะครับ ยังไงก็ช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับเพื่อเป็นกำลังใจซึ่งกันและกัน นะครับเพื่อเราจะได้อยู่ด้วยกันต่อไปนานๆนะครับ นะพึ่งพาอาศัยกันนะครับโดยเฉพาะหน้าใหม่นะครับ นะเรารู้เพราะว่าเราเป็นหน้าใหม่มาก่อนเรารู้ว่า คนที่เทรดนี่ยังไม่เก่งหน้าใหม่นี่เป็นอย่างไรนะครับ นะมีอะไรก็คอมเมนต์มานะครับ พูดคุยกันได้ นะครับแลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันได้นะครับ นะขอบคุณทุกท่านที่ติดตามนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็จบแค่นี้นะครับรอคลิปหน้าหุ้นตัวไหนอีกนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับ